งานมันใหญ่อะค่ะ คืองานใหญ่แต่ว่ามันก็เริ่มได้ด้วยก้าวเล็กๆของพวกเรา ซึ่งก็คิดว่าวันหนึ่งพอเราทำไปเราเห็นผล ซึ่งจริงๆ ห้า ปีมานี้พอเชื่อว่าทุกคนเห็นผล และทุกคนไปกับผลของเราทำมา การที่เรามาเจอกันก็เหมือนกับรางวัลเล็กๆน้อยๆที่เรามาพูดคุยกัน ได้มาเจอกัน ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน แล้วก็ที่สำคัญคือได้กำลังใจซึ่งกันและกันกลับไป ได้เครื่องมือ แล้วก็หลังจากเนี้ยพอเราลงไปเดิน เราจะได้รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยว ดาวก็จะรู้สึกว่าเราไม่โดดเดี่ยว เพราะเราอยากทำใช่ไหมคะ พี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ทุกคนทำด้วยกัน พอเราทำด้วยกันเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเรามีทีม พอเรามีทีมเราทำได้
เป็นเรื่องดีมากนะคะที่ทางบริษัทดาวประเทศไทยได้ให้ความสนใจกับเรื่องการพัฒนาเด็ก เยาวชน ในระยองอย่างจริงจังนะคะแล้วก็ทำงานกันมายาวนานนะคะปีนี้ก็เป็นปีที่ห้าแล้วนะคะซึ่งก็เห็นผลชัดเจนมากมายนะคะว่าความรู้เรื่องการพัฒนาสมองเด็กทำให้เด็กเติบโตอย่างมีคุณภาพเนี่ยมันได้ขยายวงกว้างไปนะคะจากจุดเล็กๆนะในสองอำเภอเท่านั้นเนี่ยขณะนี้ก็ขยายตัวไป เป็นที่สนใจมากพอสมควรนะคะที่สำคัญก็คือว่าถึงขั้นมีคณะกรรมการ อี เอฟ ในระดับจังหวัดเลยทีเดียวนะคะ สิ่งสำคัญที่เรียนคิดว่าเป็น องค์ประกอบนะคะเป็น หัวใจสำคัญของความสำเร็จหนึ่งนะคะก็คือเรื่องที่เรามี อี EF Facilitator นะคะก็คือว่ามีแกนนำที่ไปสร้างการเปลี่ยนแปลงหรือเวลานี้เราอาจจะเรียกเขาว่าเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะคะคนเหล่านี้ก็ มาจากหลากหลายส่วนนะคะมาจากอสม มาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขซึ่งเป็นพยาบาลชุมชนหรือเป็น คณะครูนะคะที่สอนเด็กเล็ก แล้วก็เป็นผู้นำชุมชนหรือเป็นข้าราชการในท้องถิ่นทั้งหลาย พอมาร่วมกันเนี่ยค่ะเราเห็นว่าจากความรู้เรื่อง อี เอฟ นะคะที่เขาเข้าใจนะคะรู้ว่าเราจะมีหลักการในการพัฒนาเด็กอย่างไรเนี่ย มันยังไม่เพียงพอนะคะเขาจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ความเข้าใจในการที่จะระดมความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
ด้านการศึกษาให้ชัดเจนขึ้น แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเราได้กำหนดให้มี อี เอฟ ในทุกโครงการกิจกรรมที่อยู่ในโรงเรียนนะครับก็เพราะเราเชื่อว่า อี เอฟ เนี่ยสามารถที่จะพัฒนาเด็กไทยทั้งร่างกายอารมณ์สังคม แล้วก็สติปัญญา เราเชื่อว่าเด็กเราเนี่ยสามารถที่จะเติบโตอย่างมีคุณค่า แล้วก็ อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข แล้วก็พัฒนาประเทศชาติให้มั่นคงต่อไปด้วย อี เอฟ ครับ
เป็นการพัฒนาสมองส่วนหน้า เพราะฉะนั้นเรามองว่าไม่ยากเลยที่เราจะให้เจ้าหน้าที่ของเราดำเนินงานด้านนี้ค่ะ อี เอฟ ดียังไงเนาะ อี เอฟ ดีตรงที่เด็กสามารถที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย แล้วก็รู้จักคิดรู้จักทำยั้งคิดยั้งทำได้เนาะเลือกทำในสิ่งที่ดีนะคะ
อี เอฟ นะครับเป็นทักษะนะครับในการพัฒนาสมองเพื่อให้ มีความคิดในการจัดการปัญหาชีวิตได้อย่างถูกต้องนะครับและเพื่อให้เด็กนะครับฝึกการยับยั้งชั่งใจนะครับรู้จักคิดนะครับและให้เด็กมีภูมิคุ้มกันนะครับไม่เข้าไปข้องเกี่ยวกับ ยาเสพติดนะครับ
ร่วมดำเนินการกันในเรื่องของการส่งเสริมทักษะ อี เอฟ ในเด็กในระดับปฐมวัยของเราในพื้นที่ครับ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะส่งเสริมให้กับเด็กในพื้นที่ได้มีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับ มีความพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความพร้อมในอนาคตนะครับ แล้วก็เพื่อที่จะได้มีความเข้มแข็งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านร่างกาย ทางด้านอารมณ์ แล้วก็ทางด้าน สติปัญญารวมถึงทางด้านจิตใจด้วยนะครับ
ในรพสตเราก็จะมีการตรวจประเมินพัฒนาการเด็กใช่ไหมคะ มีการประเมินว่า เด็กคนนี้มี อี เอฟ ด้านไหนด้วยนะคะ แล้วก็บกพร่องในด้านไหนนะคะ แล้วเราก็จะมีการติดตามนะคะ โดยจะมีอสมนะคะ ติดตาม เด็กนะคะ มาประเมินเป็นระยะระยะแต่ละเดือนนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการจัดกิจกรรมในการให้ความรู้กับผู้ปกครองกับอสมนะคะ ในองค์ความรู้ในเรื่อง อี เอฟ ในการเลี้ยงดูเด็กนะคะ เจ็ดวิธีแล้วก็การวินัยเชิงบวกนะคะ ซึ่งอสมเราเนี่ยก็มีศักยภาพนะคะ ลงไปทำงานในชุมชนนะคะ เดี๋ยวพี่อสมเล่าต่อนะคะ
ค่ะ คือเราก็ได้รับรับงานมาจากรพสตนะคะ แล้วเราก็ลงตามโรงเรียนหรือศูนย์ ศูนย์เด็กเล็ก จริงๆเราจะเน้นผู้ปกครองเป็นหลัก เพราะว่าถ้าเราเราลงที่ผู้ปกครองแล้วผู้ปกครองเข้าใจเนี่ย เราก็ไม่ต้องทำงานเยอะ เพราะว่าผู้ปกครองก็จะไปคุยหรือว่าเลี้ยงลูกของตัวเองที่บ้าน ทีนี้รพสตก็จะมีบทบาทในการที่ดันผลักดันเราหรือเป็นแรงสนับสนุนเราอีกทางนึงจริงๆ อี เอฟ เนี่ยคือเราทำได้หมดเลยตั้งแต่ตั้งแต่ตัวผู้ปกครองตัวเด็กคุณครู แล้วก็เพื่อนๆร่วมงานของเรารอบๆตัวเราอะค่ะ ทีนี้ ถ้าเราไม่มีรพสตนะ เราก็ไปเดี่ยวๆไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ค่ะ เอ เอฟ นะคะก็จะส่งผลดีต่อเด็กในวัยปฐมวัยมากเลยนะคะ เพราะว่าเด็กในวัยเนี้ย ต้องการที่จะเรียนรู้นะคะ ก็จะเด็ก ถ้าได้เรียนรู้ที่ดี มีความ คิด ตั้งใจจดจ่อใส่ใจดีๆนะคะ แล้วก็จะมีความรู้ตรงเนี้ยในการต่อยอดที่จะเป็นเด็กที่ดีมีคุณภาพนะคะ
ครับสิ่งสำคัญคือการบูรณาการ การบูรณาการทุกภาคส่วนภาคีเครือข่ายทุกอย่าง สังกัดทุกสังกัดถ้าร่วมมือนะครับ การนำไปนำ อี เอฟ ไปใช้เนี่ย ที่ให้เกิดประโยชน์หรือเกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลและมีคุณภาพให้กับเยาวชนและเด็กเป็นอนาคตของชาติต่อไปที่เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์